สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เจอเจอกันทางช่อง หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับ เจอทาง YouTube Channel นะครับฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลัง ไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไปใดๆทั้งสิ้นนะครับ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุน ให้นำไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ใครติดตามไลค์แชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอนะครับเสนอสูตรร้อยบนนะเทียบชนสองสูตรนะครับ เรามาดูกันเลยนะ หลักร้อยบน เรามาดูหลักร้อยบนนะครับ อ่า พอเห็นอยู่เนาะ ประมาณนี้นะครับ สูตรก็เดินประมาณสิบเจ็ด สิบแปดงวดนะครับจริงๆเดินเยอะกว่านี้แต่ว่าเทียบชนแค่นี้พอนะ อ่าจะได้ไม่ยาวมากนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ ก็สูตรแรกนะครับ ใช้หลักแสน นะ บวกหลัก สิบล่าง สองครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองสองครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนะ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ ก็บวกสองบวกสองบวกสองแล้วก็บวกสามนะ อ่างวดนี้งวดแรกได้สี่หกแปดศูนย์สามนะครับ สูตรที่สอง ฝั่งนี้นะ หลักร้อยบวกหลักสิบ บวกหลักหน่วยบน สามครั้ง หลักสิบล่างสองครั้ง นะครับสามบวกศูนย์บวกสาม สาม สาม บวกเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับหกนะ หกบวกไปสอง อ่าหกบวกไปสี่นะครับ หกบวกสี่เป็นศูนย์นะ ศูนย์บวกไปสองเป็นสอง สองบวกไปสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะได้หกศูนย์สองสี่ห้านะครับ ผลรางวัลออกหกสองแปด นะ อ่าหลักร้อยก็มาเลขหกตัวที่วงไว้นะหลักร้อย หลักร้อยชนที่เลขหก นะครับ ต่อมางวดที่สอง คำนวณได้สี่หกแปดศูนย์สามฝั่งนี้ฝั่งนี้ได้สี่แปดศูนย์สองสามนะ ผลรางวัลออกสามเก้าห้านะครับสามเก้าห้า ก็มาเลขสามนะตัวชน ชนเลขสาม จริงๆมีชนอยู่ที่สี่แปด ศูนย์ สี่แปดศูนย์สามชนชนหลายตัวนะ สูตรนี้ค่อนข้างที่จะชนหลายตัวนะครับ แต่ที่แน่ๆคือตัวชน มานะครับ เรามาดูงวดต่อไปงวดที่สาม สูตรฝั่งนี้ได้สี่หกแปดศูนย์สามฝั่งนี้ได้เก้าสามห้าเจ็ด แปดนะ ผลรางวัลออกสาม ศูนย์เจ็ดก็มาเลขสามหลักร้อยนะ ชนที่เลข แปดเลขสาม เท่านั้นเอง ชนสองตัวนะวันนี้ มาสาม งวดต่อมา ฝั่งนี้คำนวณได้สี่หกแปดศูนย์สามฝั่งนี้ได้สองหก แปดศูนย์หนึ่งชนที่เลข หกแปดศูนย์นะออกหกศูนย์สามนะครับ ก็มาเลขหกหลักร้อย งวดต่อมางวดที่ห้า คำนวณได้เก้าหนึ่งสามห้าแปด ฝั่งนี้ได้หนึ่งห้าเจ็ดเก้าศูนย์ผลรางวัลออกห้าสามแปดนะชนที่เลข หนึ่ง ชนที่เลขห้า ชนเลขเก้านะชนสามตัวแต่มา เลขห้า ครับ งวดต่อมางวดที่หกนะครับฝั่งนี้สี่หกแปดศูนย์สามฝั่งนี้หกศูนย์สองสี่ห้าชนที่เลขสี่นะ เลขหก อ่าเลขศูนย์นะชน มา สี่สองสองนะสี่สองสอง อ่าอันนี้มาเลขห้าหรือมาก็ สี่สองสอง มาเลขสี่ ต่อมางวดที่เจ็ดนะ งวดที่เจ็ดฝั่งนี้สองสี่หกแปดหนึ่งฝั่งนี้สี่แปดศูนย์สองสาม ชนที่สองสี่แปดสองสี่แปด สี่สองแปดนี่ ตัวชนสามตัว ออก สองเจ็ดศูนย์ ก็มาเลขสอง ต่อมางวดที่แปดนะครับหนึ่งสามห้าเจ็ดศูนย์ เก้าสามห้าเจ็ดแปด ออกเจ็ดแปดเจ็ดนะ ไปเร็วๆนะครับมาเลขเจ็ด งวดที่เก้า สามห้าเจ็ดเก้าสองหกศูนย์สองสี่ห้า ออก สองเจ็ดสอง นะ มาเลขสอง ตัวชน งวดต่อมางวดที่สิบนะครับฝั่งนี้เก้าหนึ่งสามห้าแปดฝั่งนี้เจ็ดหนึ่งสามห้าหก ออกห้าเจ็ดเก้าเลขห้ามาตัวชนนะ ตัวชน สองสูตรนะ งวดที่สิบเอ็ดฝั่งนี้เก้าหนึ่งสามห้าแปดฝั่งนี้หนึ่งห้าเจ็ดเก้าศูนย์ออกเก้าเจ็ดสองก็มาเลขเก้าตัวชน สูตรนี้ชนค่อนข้าง จะหลายตัวนะ แต่ที่แน่ๆก็ตัวชนก็มานะครับ ถ้าย้อนหลังนะครับแต่งวดอนาคต เราก็ไม่รู้นะครับว่าจะมาตัวชนไหมนะ มาดูต่อนะ สิบสอง หกแปดศูนย์สองห้าศูนย์สี่หกแปดเก้านะชนที่หกชนแปด ชนศูนย์ นะ ชนหกแปดศูนย์ออกแปดหกหนึ่งนะครับก็มาเลขแปดตัวชนด้วย เช่นเดิม งวดที่สิบสาม ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสี่ฝั่งนี้เก้าสามห้าเจ็ดแปดชนที่ห้าเจ็ด เก้านะห้าเจ็ดเก้า ออกห้าหนึ่งเจ็ดนะ หลักร้อยก็มาเลขห้าตัวชน ต่อมางวดที่สิบสี่ สามห้าเจ็ดเก้าสอง หนึ่งห้าเจ็ดเก้าศูนย์นะตัวที่ชนก็ ห้าเจ็ด เก้านะห้าเจ็ดเก้านะครับสามตัวออกเจ็ดสองห้าเนาะ ก็มาเลขเจ็ด ชนเลขเจ็ด งวดที่สิบห้า สามห้าเจ็ดเก้าสอง แปดสองสี่หกแปดเออแปดสองสี่หกเจ็ดนะ ผลรางวัลออกสองหกหนึ่งนะ ตัวชนก็เลข สองก็มา เลขสองมา งวดต่อมางวดที่สิบหกนะครับ แปดศูนย์สองสี่เจ็ด สามเจ็ดเก้าหนึ่งสอง ผลรางวัลออกเจ็ดห้าศูนย์เลขเจ็ดก็มา เลขเจ็ดก็มาตัวชน งวดที่สิบเจ็ด อ่า เรามาดูงวดที่สิบเจ็ด สิบแปดที่จะถึงนี้นะ งวดที่ผ่านมาสูตรแรกคำนวณได้ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสี่ สูตรที่สองหกศูนย์สองสี่ห้า ชนที่เลขห้า ชนที่เลข สี่นะชนสี่กับห้าเนาะ สองตัวนะงวดที่ผ่านมาชนสองตัวออกสี่เจ็ดห้าเนาะ ก็ มาตาม สถิติอันนี้คือ งวดที่ผ่านมา เรามาดูงวดนี้นะครับ ชุดแอดคำนวณแล้วนะครับได้สี่หกแปดศูนย์สามฝั่งฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ได้ศูนย์สี่หก แปดเก้าดูตัวชนอยู่ที่เลข ศูนย์เลขสี่ เลขหกเลขแปดโอ้โหชนสี่ตัวนะครับศูนย์สี่หกแปดนะ ตัวเก้ากับสามนี่ไม่ชน นะ ชนสี่ตัวเพราะฉะนั้นหลักร้อยก็ พอสมควรนะสี่ตัวนี้ก็ไปตั้งไว้เป็นหลักร้อยดูนะครับจะมาหรือไม่ นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนำไป เสี่ยงโชคในลอตเตอรี่งวดที่จะถึงนี้นะครับวันที่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ติดตาม รับชม ทุกๆท่าน ก็ขอให้ รวยรวยรวยทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ